สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวคลิกคลับด้วยครับผมตอนนี้เราอยู่ที่
ครับ
AP Honda สำนักงานใหญ่นะครับที่ สำโรง
สมุทรปราการครับ <laughs> ใช่ฮะ
นะเหมือนกันนะฮะอยู่ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็คนข้างๆผมนี่นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ คุณจุธามาศอินปริงกานันท์นะครับ ผู้จัดการฝ่าย ส่งเสริมการขายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จูครับคือพวกเราเนี่ยอยากจะทราบว่าทำไมทาง Honda ถึงให้การสนับสนุนกรุงศรี AF Fantasia ครับ
คืออย่างแรกเลยเนี่ยตอนที่ได้ฟังเรื่องคอนเซปต์ของงานนี้ชอบคอนเซปต์ผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์
ครับ
เหนือจินตนาการน่าจะสนุกเป็นอะไรที่สอดคล้องกับคอนเซปต์ของ Honda อยากให้ทุกคนสนุกอย่างมีอิสระอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
ครับผมแม่
เหมือน Click Play
อิสระเลย
เพลใช่
ใช่ไหมคะ
คลิกเพย์เท่านั้นนะฮะ
ใช่แต่ว่าคราวนี้พิเศษนิดนึงก็คือ Click Play เนี่ยเขามีน้องใหม่
อือฮึ
ก็คือไอคอนคันนี้เพิ่งออกมา
ครับผม
ก็เป็นในตระกูลเดียวกันก็เลยจับพี่น้องมาร่วมกิจกรรมกันซะเลยนะคะก็คือคนที่ซื้อ Honda Icon ในช่วงนี้นะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าร่วมงาน
ครับผม
กรุงศรี AF Fantasia ฟรี
อ๋อหมายถึงว่าคือถ้าซื้อ Honda Icon ปุ๊บเนี่ย ก็รับบัตรไปเลย
ใช่ค่ะ จะจองก็ได้นะคะ
กี่ใบครับ
จองหรือว่าดาวหรือว่าอะไรก็ได้แค่ไปที่ร้าน Honda แล้วก็เลือกเป็นเจ้าของ Honda Icon คันนี้
ได้คนละกี่ใบครับ
โอ้โ
อืม
ผม
ห
2 ใบค่ะ
สองใบ
สองใบก็มูลค่า
2 ใบ
ฟรีๆได้สดๆเลย
2,000 บาท
ใช่เลยค่ะ ได้เลย ได้ไปร่วมสนุกไป Meet and Greet กับ
โอ้ขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
ผมกลัวว่าแฟนคลับจะไม่หนำใจสิครับพี่ มีอะไรที่ทาง Honda จะจัดเซอร์ไพรส์ในงานกรุงศรี
มีอีกมีอีก มีอีก มีอีก
อ๋อฮะฮะ
ฟันเอเชียครั้งนี้หรือเปล่า
แน่นอน Honda เอาไปแจกถึงในงานเลยนะคะ
แจกด้วยแจกเลยอะฮะ
แจกใน
แจกใน
เนี่ยนะฮะ
งาน
งานค่ะใช่ค่ะใช่
อย่างนี้เลย
ในงานนะคะจะมีเวทีส่วนที่ Honda จัดกิจกรรมอยู่
อืม
จะได้ไปพบกับพี่ตุ้ย พี่ต
พี่บอยีพี่ตี
แล้วก็พระแพง
อืม
อืม
มิวสิกอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเวทีของ Honda อยู่ที่เวที Action on the Rock
อ๋อ
อ๋อเวทีร็อก
เอาอยู่ในถิ่นผม
อยู่ใช่ใช่ใช่อยู่ในถิ่นพี่ตุ้ยเลย
เออ
ก็มีไอคอนกลับบ้านแน่ๆวันนั้น
เลย โอ้โห
คนละนิดละหน่อยนะคะ
แจกกันไปเลย
ครับผมครับผมแต่งานนี้นี่มีของรางวัลแจกมากมายทีเดียวเชียว
ใช่พี่
นะฮะนี่ไอคอนฮะตัวเป็นๆครับได้กลับบ้านแน่ๆครับผมยังไง
บ้านเลย
ก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง 4 คนต้องขอลาไปก่อนนะฮะต้องขอขอบคุณพี่จุธามาศอินปริงกานันท์ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
กรุงศรีเอฟฟันเชีย12แบบ
แบบ